รายการที่ สี่ศูนย์แปด วิ่ง แปดร้อย เมตร รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศ
การ
รายชื่อนักกีฬาประกอบด้วย เด็กหญิงพรทิชาแขกวันวงศ์โพลงามศึกษา เด็กหญิงฉัตรมณีบุญชาญโพลงามศึกษา เด็กหญิงยานิสาศรีสถานแวงวิทยาคม เด็กหญิงชยานิตศรีวรรณท่านารายวิทยา เด็กหญิงนรีการตุพิลา ขอใหญ่ เด็กหญิงธีรดาแก้วศรีมนโพลวัฒนาวิทยา และเด็กหญิงอรุโนชา อุตวงศาท่านารายวิทยา
ข้าวหอมครับ กำลัง ออกเริ่มสตาร์ท ช่วง สองร้อย เมตร วิ่ง แปดร้อย เมตรนะครับ หญิง อายุไม่เกิน สิบห้า ปีนะครับ รอลุ้นนะครับ สามร้อย เมตร รอลุ้นแล้วก็รอเชียร์ให้กำลังใจนะครับ
อ่าเป็นบรรยากาศของการวิ่งคล้ายๆกับวิ่งวิบากเลยนะคะ
ฝนตกด้วยครับวันนี้
แต่ก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีน้ำ
เข้ามา ลำดับที่สองนะครับ รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายนะครับ รอลุ้น ตอนนี้ยังอยู่ที่สามอยู่นะครับ ยังอยู่ที่สาม อ่าขึ้นมาที่สองแล้วครับ อ่าก็ห่างกับ ที่หนึ่งพอสมควรนะครับ ประมาณยี่สิบเมตร อ่าตอนนี้ข้าวหอมก็ขึ้นมาที่สองแล้วนะครับรอลุ้น ว่าจะแซงได้ไหมนะครับ อ่าว่าจะแซงได้ไหม รอครับรอลุ้นนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่สองอยู่นะครับ อ่า รอลุ้นนะครับ ว่าจะแซงได้ไหม นะครับ เร่งเลยหอมเร่งเลยเร่งเลย เร่งเลยเร่งเลยหอม เร่งเลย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 อย่าให้แซงอย่าให้แซง โอ้ สองครับเข้าที่สองครับ